ครับครับครับ
ให้เกิดขึ้นเริ่มจากใจตัวเองก่อน และตราบคำว่าไทยเราเข้าใจกันใหม่นะครับ มาจากคำว่าไดยะไทยนะครับ ชื่อว่าไทยนั้นใหญ่ยิ่งมี
ของชิดที่กล่าวแล้วก็ท่านสถิตก็เป็นตัวแทนของ
เป็นตัวแทนของคริสต์โปรเตสแตนต์ ทางคริสต์ไปสู่ที่เดียวกันนะคือที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้แก่เราทั้งเรามีวิถีทางที่จะไปถึงที่นั่นคนละวิถีทางนะคงเข้าใจตรงประเด็นนี้คริสเตียนจึงมีความเชื่อว่าการที่เรามีลมหายใจได้เนี่ยในนี้ขึ้นมาภายใน6 วัน หลังจากนั้นพระองค์จึงกระทำให้มนุษย์จุดหนึ่งคือเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย ว่าเมื่อเราตั้งแต่ครั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นคริสเตียนโปรเตสแตนต์มีความเชื่อว่าการเป็นเพราะพระพรของพระเจ้านะที่ได้มอบให้แก่เราทั้งหลายนะ
ให้ความรักความเมตตานะครับต่อ
ใช่ถูกต้องอยู่ในยุครัตนโกสินทร์ ยุคหมอชนศักดิ์ ด้วยวิทยาด้วย แล้วก็ ศาสตร์ด้วย กระทรวงนี้เคยมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้า อู่ทอง ดูแลเรื่องยาดูแลเรื่องโหราศาสตร์ดูแลเรื่องกำหนดฤกษ์หรือดูแลเรื่องการเป่าคาถาในสมัยนั้นนี้ของขุดได้อันนี้ก็เป็นของขุดได้ อ้าวมีตัวแรก อันนี้เอาไว้
Rokirat Nadi.
And my name is New Pakjira Jithankul.
คมกิติยากร ขอขอบคุณสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน และคณะผู้จัดงานทุกท่าน ที่ให้เกียรติข้าพเจ้าเป็นประธานในการเปิดงานสืบสานตำนานศิลป์คติชนวิทยาในครั้งนี้
คุณบัณฑิตภูมิสะอาด คุณวีรศักดิ์อุ่นทองดี คุณจตุรนต์มั่นเจริญ คุณ
วันสุวรรณเมนะ
คุณณรงค์ล้ำสุขดี คุณสมใจ
นายชัยวัฒน์สมัยกลาง นายวิชัยไกรเลิศ
วกำจร คุณบุญเรือนเงินเต็ม พระครูใบกานา คุณจีรยุทธขวัญสกุล คุณ
ธีระอัศนีพร อาจารย์ปริญญาสุขมณี ฤาษีนีมณีอริยาศรีอริยบุตร
แต่ไม่รู้ว่ามีของดี คุณพร
ผมอาจารย์ทรัพย์มุนีเทพนะครับผม แล้วก็พร้อมกับท่านดร.ประกายณสงขลาเจ้าของพื้นที่ แล้วก็อาจารย์สุบินนะครับคุณนานาทองและคณะกรรมการอีกหลายร้อยท่านนะครับ ที่ได้มาจัดงานคติชนวิทยานะครับคติชนวิทยาด้านหลังที่ท่านเห็นนี้เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้เวลาเตรียมนะครับงานเนี่ย ถึง 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับในการวางแผนเตรียมงานที่จะกวน <coughs> ไฮไลท์คือกวนสีผึ้งนะครับหรือหุงสีผึ้งระดับโลกและได้รวบรวมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกสำนักทั่วประเทศไทยทั้งหมด 1,000 สำนักนะครับแล้วก็เป็นงานคติชนวิทยาที่มอบเกียรติบัตรให้กับครูบาอาจารย์ทั้งโหราศาสตร์ ทั้งเวชศาสตร์ทั้งโหราศาสตร์ทั้งเวชศาสตร์ทั้งหมอดูทั้งหมอศักดิ์นะครับทั้งหมอยาแล้วก็นาฏยศาสตร์นะครับอาจจะเป็นประเพณีโบราณวัฒนธรรมโบราณที่ยังเป็นคติชนวิทยาอยู่นะครับ
ก็คือว่าเราอยากจะรวบรวมความรู้นะฮะเกี่ยวกับคติชนวิทยาเนี่ยเมื่อกี้นะครับทางตัวแทนของกระทรวงศึกษาก็ได้เห็นการจัดงานนะครับแล้วก็ได้มอบใบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติพร้อมทั้งรับเรื่องนะฮะจะตั้งเป็นสถาบัน นะคติชนวิทยา ในการเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆสืบต่อไปนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการนะเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยก็ให้การยอมรับนะครับในการเรียนรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของนาฏยศาสตร์โหราศาสตร์ในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสนพิธีอักขระเลขยันต์นะครับในยันต์ต่างๆซึ่งนะครับจะจัดตั้งเป็นสถาบันขึ้นมาสถาบันหนึ่งในการยอมรับของกระทรวงศึกษานะครับเพราะฉะนั้นการจัดงานในรูปแบบนี้เราทำให้ทุกคนได้รำลึกนึกถึงคติชนวิทยารูปแบบวัฒนธรรมประเพณี